นักมวยฝ่ายน้ำเงิน ผู้ท้าชิงเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เขากลับมาอีกครั้งครับนั่นก็คือสุรพล ศิษย์เฮียอา ส่วนฝ่ายแดงนะครับ แชมป์เก่าที่ผูกขาดการเป็นแชมป์เวทีนี้ถึง 5 ปีซ้อนครับ วันนี้จะรักษาแชมป์ได้หรือไม่ ซึ่งเขาผู้นั้นก็คือผึ่งผาย ส.เคราแพะ เอาละครับ ตอนนี้นักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับขึ้นสู่บนเวทีเดี๋ยวครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่จะมาขึ้นมอบของรางวัลสักครู่ครับ เข้ามุมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้มีอุปการะคุณนะครับมามอบของรางวัล รีบไปไหน เข้ามุม
เฮ้ยขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายกลางเวทีครับ
วันเนี้ย มึงหลับคาตีนกูแน่ อะไร
ชก ตอนนี้นักมวยทั้งสองฝ่ายเอาละเอาเข้าทางเอาแล้วต่อท้ายไปไงน้ำเงินจ้องจ้องเอายังไงครับ เดินนี้ต่อซ้ายครับจะไม่ยอมยังไปกันไม่ได้ยังต่อยกันไม่ได้ครับยังจดจ้องกันอยู่ครับ สุรพล
โอ้ย อะไรกรรมการเนี่ย ดูกรรมการเนี่ย หลบดิครับพอชกก็กรรมการก็หลบไปดิครับ เอา ตรงนี้
ลงไปดิ เขาบอกให้มันหลบ
เอาละครับ
ไป
กรรมการนับได้แค่4ครับสุรพลจึงลุกขึ้นมาได้ นั้นครับสุรพลลุกขึ้นมากรรมการให้ชกต่อครับคุณผู้ชม
ชก
โอ้โหเรียบร้อยครับคุณผายเตะก้านคอสุรพลลงไปนอนนับแล้วครับ1
เฮ้ยลุก
2
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มีอนาคตเลยกูบอกให้มึงลุก
3 4 5 6
แม่งเฮ้ยสนิมซ้อนอย่างกับลุกสิ
7 8 9 10เรียบร้อยครับ
ใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยครับโอ้ยผึ่งผายสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้5สมัยซ้อนครับนั่นก็คือค่ายของผึ่งผาย ส.เคราแพะครับ
แม่งไอ้มวยสูงกว่ายอกยากนิดเดียวมึงเอาชนะมาไม่ได้นี่ทำมาหาแดกส้นเตียนอะไรเย็กแม่
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง RightComedy นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง RightComedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ